สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะ คุยกันทุกมื้อทุกมือนะคะ <laughs> เอฟ ซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อนะคะ ยุตินะคะยุติการตอบโต้เด้อค่ะนะคะ ยุติการตอบโต้นะคะบ่ตอบโต้ค่ะ ไม่ใช้คำรุนแรงนะคะไม่ไม่แล้วก็อย่าตอบโต้นะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เบิ่งอยู่ค่ะนะคะ อ่าพวกเราบ่ตอบโต้แล้วน้องลาบอกมานะคะแอดสวัสดิ์ชัยก็บอกมาน้องลาก็บอกมาว่าบ่ให้พ่อพ่อแม่แม่บ่ให้ YouTube บ่ให้อีหยังตอบโต้เด้อค่ะนะคะเฉยๆไว้เนาะนะคะ แต่ก็อาจจะมีเว้านิดๆหน่อยๆถ้ามันมีการเว้ามานะคะ แต่ว่าจะให้ตอบโต้รุนแรงด่ารุนแรงบ่เอาแล้วนะคะ เพราะว่า อ่าทั้งแอดตะวันชัยก็บอกมาน้องลาก็บอกมาพ่อพ่อแม่แม่ก็ต้องตอบโต้เด้อนะคะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาเบิ่งอยู่ค่ะนะคะ เขาเก็บข้อมูลกันอยู่เขาแคปกันอยู่ค่ะนะคะ ทางทนายเพิ่นก็แคปกันอยู่เบิ่งกันอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะก็ต้องตอบโต้เนาะนะคะเนี่ยน้องลานางไล่ขายบัตรอยู่นี่ <laughs> เอ้ยนะคะ นะคะแซวกันอยู่เล่นกันอยู่นี่นะคะน้องลาก็ตอนนี้นะคะก็แบบว่าเออเปิดจองบัตรจองปีนะคะ จองไว้บ่เห็นจะมีปัญหาเนาะนะคะ มือใดก็ได้ รู้สึกว่าจะเป็นเดือนมีนานะคะ เดือนมีนานะคะ วันที่หนึ่งมีนามั้นะคะ เดี๋ยวนะพี่พอสขอเบิ่งก่อนว่าวันที่หนึ่งมีนาตรงกับวันอหย่าง เดี๋ยวนะคะ หนึ่งมีนาเดี๋ยวนะเดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่พอสเบิ่งก่อนเด้อนะคะ อันนี้อหย่างนี่ อันนี้เดือนยัง มีกุมภามีนา เดี๋ยวเบิ่งมีนาก่อน เดี๋ยวมีนามันตรงกับวันนี้อย่างว่า เอ่อ แม่นอันนี้มันเดือนอหย่าง วันที่หนึ่งมีนาตกวันเสาร์ วันที่หนึ่งมีนาก็ตกวันเสาร์อุ้ย โอเค หนึ่งมีนาหนึ่งมีนาตรงกับวันเสาร์ อ่าถ้าเป็นตรงกับวันเสาร์พอดีเลยหนึ่งมีนาเนาะนะคะ แต่ว่าจัดกลุ่มปิดน้องนะคะ จัดกลุ่มปิดน้องนะคะว่าหนึ่งมีนาตรงกับวันเสาร์ก็กำลังดีมื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่เอ่อเอ่อยี่สิบสามแล้วเนาะ ยี่สิบสองแล้วนะคะวันที่ยี่สิบสองแล้วมันก็อีกหลายมือเนาะนั่นแหละหนึ่งมีนาเดือนมีนากำลังดีตรงกับวันเสาร์เนาะนะคะ ก็แล้วที่นี่กับ เอฟ ซี ก็บอกว่าเออจอเริ่มจองบัตรนะนะคะกันเลยจองกันมื้อนี้นะคะทะลุแล้วนะคะร้อยกว่าใบแล้วค่ะนะคะมื้อนี้มื้อนี้น้องหลาก็บอกว่าอ้าวงั้นเปิดผู้ใดเนาะจองไว้ผู้ใดผู้ยักเปิดบัตรก่อนว่าสิจองจอง ก็เลยจองตามกันเลยแบบนี้นะคะคนละห้าใบสิบใบปลาดำริยี่สิบใบนะคะก็จองไว้นะคะ จองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ร้อยกว่าใบแล้วค่ะนะคะเปิดขายมือแรกนะคะ <laughs> เปิดจองบัตรมือแรกไม่ได้ขายยังยังยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ เพียงแต่ว่าจองจองกันไว้นะคะ จองกันไว้ว่าจะดีเห็นบอกว่าเออ วันที่หนึ่งวันนี้ก็เลยพากันจองไว้ได้ทั้งหมดร้อยกว่าแล้วนะคะ ร้อยเท่าใดน้อนะคะร้อยร้อยสิบใบหรือว่าร้อยเจ็ดใบละตะกี้นะคะเอาก็เปิดจองกันไปเรื่อยๆเนาะนะคะช่องไหนเวลาขึ้นไล่ขึ้นนี่ยังกันนะคะกันตัวกันจองนะคะจองบัตรจองปีกันเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ กลุ่มปิดนะคะ อี พี ที่สิบเอ็ดนะคะ อี พี ที่สิบเอ็ดเนาะนะคะกลุ่มปิดนะคะน้องหลานะคะ เอ่อมีหยังก็เว้ากันคุยกันเนาะนะคะ อ่าก็คุยกันนะคะก็คุยกันมีหยังก็คุยกันถามกันมีหยังกันนะคะอยากตะวันใจกับเขามานะคะก็มาคุยกันแล้วพอพ่อไปแม่ค่ะ เออพี่พลอยเบิ่งแล้วนะยังอบอุ่นกันนะคะยังคือเก่า พอพ่อไปแม่ก็ยังคือเก่าก็น้องหลาเนาะนะคะ เฮ็ดจังไดได้เนาะนะคะเฮาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่แหละนะคะน้องหลาน้องเขาก็ไม่ได้เฮ็ดอีหยังผิดเขาไม่ได้เฮ็ดอีหยังผิดเลยนะคะก็เรื่องปกติที่เขาจะต้องจัดกลุ่มปิดมันก็เรื่องของเขานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะพ่อพ่อแม่แม่ก็เบิ่งเอากันแล้วกันนะคะ อ่าก็ยังฮักน้องหลาคือเก่าอ่าก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่า พวกเรานะคะพวกเราก็ไม่ได้คิดอีหยังนะคะก็คิดแค่ว่าน้องหลานะคะเราอยู่น้องกันมาแต่โดนแล้วเนาะนะคะแล้วน้องหลาก็บอกว่าอย่าตอบโต้เด้อพ่อพ่อแม่แม่นะคะช่อง ยูทูบ ทุกๆช่องนะคะอย่าไปตอบไปโต้เขานะคะแล้วที่นี่นะคะอ่าเราก็ก็ว่ายุติกันแล้วนะคะป๋าร้องก็บอกว่าให้ยุติไปแล้วนะคะพวกเราก็ว่ากันไปแล้วว่ากันเจ็บๆแล้วก็นะเอาไปคิดนะคะเอ่อนะคะเพราะว่าตอนนี้ให้กฎหมายรองรับอย่างเดียวนะคะเพราะว่ากฎหมายเขาก็ตอนนี้แล้วนะคะเขาก็พยายามนะคะตอนนี้นะคะเขาก็พยายามแบบว่าแคปไว้นะคะ ตอนนี้เขาก็แคปไว้นะคะเขาก็พากันแคปไว้
ฮัลโหล
โอ้เจ้าว่าใครโทรมาอีกเนาะ
算啥问题啊？
เสียงดัง โอ้ย เอาว่าเป็นอย่างเนาะนะคะ เอฟซี
哦，
นะคะคุยกันไปคุยกันไปเรื่อยๆเนาะนะคะตะกี้นี่
来了，
เบิ้งน้องหลาขายบัตรอยู่ก็มีความสุขค่ะนะคะ เอฟ ซี ก็ต้องตอบโต้ๆเด้อนะคะช่อง
哎，
ยูทูบทุกๆช่องนะคะก็ต้องไปตอบโต้พวกเขาเขาที่ว่าจังใดอีนู่นอีนี่จังใดจังใดนะคะเพราะว่าสืบรู้มาแล้วล่ะโอ้โหนะคะ
嗯。
รับบ่ได้คือกันนะคะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าอย่าไปเว้าอย่างกฎหมายรองรับให้เป็นกฎหมายรองรับนะคะกฎหมายรองรับอย่างเดียวเขาบอก นะคะตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะก็ช่วยกันแคปไปนะคะเขาเว้าอย่างมากก็ตามแต่ผู้ใดที่เว้าอย่างมากก็ตามแต่ก็ช่วยกันแคปเก็บไว้นะคะตรงไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ตรงไปให้กฎหมายเขาก็ตรงไปให้ทนายเขานะคะเพราะว่าเขาเอาแน่นอนนะคะตอนนี้นะคะเขาบ่ไหวแล้วนะคะเพราะว่ามันเกินไปแล้วมันเหิมเกินมันว่าตัวเห็นอย่างเขาบ่ได้นะคะมันเหิมเกินเกินไปตอนนี้เขาบ่ยอมแล้วนะคะเขาตัวกันแคปนะคะแคปแล้วก็ตรงไปให้ทนายตรงไปให้ทนายนะคะก็เลยบอกว่าตอนนี้ตัวไม่ต้องไปยุ่งเด้อพ่อพ่อแม่แม่ก็เลยว่าตีเนาะไม่ต้องไปยุ่งแล้วนะคะ ตัวตัวก็ทำหน้าที่ของตัวไปนะคะ เวลาขึ้นไลฟ์สดนะคะ เวลาใครที่ขึ้นก็ตามแต่นะคะจองบัตรจองปีกันได้นะคะ ทุกช่องนะคะ ตอนนี้ของเราก็เหลืออยู่ที่หาช่องบ่ได้หลายเลยนะคะ
受伤了，受伤了脸。
เหลืออยู่แค่ที่หาช่องก็บ่ไปยั้งค่ะนะคะได้เหลือที่ช่องก็บ่ไปยั้งค่ะนะคะ นี่นะเวลาน้องหลาไลฟ์สดอยู่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ก็เข้าไปนะคะ ก็หลายๆคนก็มีการเว้ามีการอิหยังกันถามกันถามทุกทิศที่กันคุยกันแบบธรรมดานะคะ ก็มีความสุขค่ะนะคะแล้วเรื่องต้นโตนะคะ ของน้องหลาเขาพ่อพ่อแม่แม่กับพ่อยุงค่ะนะคะพ่อพ่อแม่แม่ก็บอกมาเรื่องต้นโตของน้องหลานะคะพ่อยุงนะคะ แต่ว่าบางคนก็เว้ามานะคะก็ว่าบางคนก็บอกว่าถ้าสิมีฟงมีแฟนก็ดูเขาดีๆนะคะอย่าเพิ่งว่าเอออย่ารวดเร็วน้องเขาก็ดูกันมานานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งดูนะคะ แต่ว่าน้องเขาก็บ่เปิดเผยซื่อๆนะคะน้องเขาก็บ่ได้เปิดเผยนะคะอ่าบ่ได้เปิดเผยซื่อๆว่าเออมีแฟนมีหยังก็ต้องเบิ่งกันก่อนนะคะน้องเขาเบิ่งมาโดนแล้วค่ะนะคะน้องเขาเบิ่งมาโดนแล้ว แล้วน้องเขาก็เลือกมาโดนแล้วนะคะ แต่ว่าน้องเขาก็บ่กล้าเปิดเผยหยังแต่ว่าตอนนี้นะคะน้องก็เปิดเผยออกมาแล้วนะคะ คนเราที่มีแฟนมีหยังมันบ่จำเป็น บ่จำเป็นเลยว่าคนเราต้องมีคู่ต้องมีคู่คิด คนเราน่ะถ้าอยู่คนเดียวที่มันบ่ดีบ่ดีเพราะหยังบ่ว่ากูสิเวลามีเกิดปัญหาอิหยังขึ้นมากูสิไปคิดกูสิไปเว้าว่าใครโดยปรึกษาใครนี่ยังดีตัวยังมีคู่คล้องคู่หยังอ่านะคะ ที่ว่าปรึกษากันจังซั่นจังซี่นะคะ เรานะคะเราต้องมีครอบครัวนะคะ ต่อไปนะคะอนาคตข้างหน้านะคะน้องลาอาจจะมีครอบครัวน้อยๆขึ้นมาอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ พวกเราก็ว่าเออเป็นปลื้มกันเอียงก็น้องลาค่อยเบิ่งเถอะค่อยเบิ่งต่อไปโลดนะคะ อืมขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เด้อที่บ่ทิ้งบ่ปะน้องลาจองบัตรจองปีกันเด้อเริ่มเปิดขายมือแรกแล้วเด้อค่ะ